นางสาวประภาศรี เกิดจิตต์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มแม่ศรีวรรณนะคะ น้ำจิ้มแม่ศรีวรรณก่อตั้งเมื่อพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ผลิตที่หนึ่ง ผลิตที่หนึ่งหนึ่งบ้านเลขที่หนึ่งสามห้าหมู่ห้าตำบลควนขนุนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะคะ ดิฉันได้สืบทอดน้ำจิ้มมาจากคุณแม่รัตนาเกิดจิตซึ่งเป็นของแม่ของดิฉันและได้มาปรับเปลี่ยนน้ำจิ้มให้มีหลายมีหลากหลายรสชาติเช่นน้ำจิ้มบ๊วยน้ำน้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มสามรสน้ำ น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นต้นนะคะ และได้มีสามขนาดนะคะหนึ่งขนาดใหญ่ราคาแปดสิบเก้าบาทสองขนาดขนาดกลางนะคะราคาหกสิบเก้าบาทสามขนาดเล็กนะคะราคาสี่สิบเก้าบาทนะคะและที่สำคัญนะคะน้ำจิ้มแม่ศรีวรรณนะคะไม่ใส่สารกันบูดค่ะ และเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะถ้าถ้าถ้าคนใดสนใจนะคะติดต่อได้ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ หรือสนใจติดต่อเว็บไซต์แม่ศรีวรรณได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ